แต่ละผู้แต่ละผู้แต่ละผู้
ค่ะ อืม
ผู้ที่จบมาจากบางมนาคจังหวัดพิจิตรฟังเด้อนักปฏิบัติธรรม ที่จบกรรมฐานมาจากบางมนาคจังหวัดพิจิตรสวรก็ดี นะ
ศรีวิไลก็ดี
ศรีวิไลก็ดีสระบุรีก็ดีของอาจารย์ดัมมี่
อ่า ค่ะ
ให้มาสื่อสารมาฝึกกรรมฐานฝึกหนอย่างหนอมีโล่งฝึกโล่งท้องครบเบิดในดงนี่
ค่ะ
ยันตะบ่ใจ มาฝึกเด้อ มาสื่อสารเราเทพเทระจบมาแล้วบ่แม่นคุยแต่ปากเด้
ค่ะ
บ่แม่นจบมาแล้วกูจบมาแล้วกูเก่งอย่าคุย
โมปู
บ่มีรายชื่อทั้งโลกทิพย์อย่ามาแสดงอย่ามาซับอย่าขอร้อง
อืม
ถ้าจบมาเด้อต้องมีรายชื่อทั้งโลกทิพย์เมืองบักบดเมืองบาดาลเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเขาการันตีให้
ค่ะ ค่ะ
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าธรรมเจ้าทุ่ง เขาจะอนุโมทนาให้เฮาบ่ได้รับเวทนาถ้าจบมาถ้าบ่จบมาจากวัดป่าศรีวิไลวัดป่าไซววรหรือของอาจารย์มีสายของพระอาจารย์ใหญ่สายฝนบันทิโตนี่ท่านจะได้รับเวทนาทั้งนั้น
อืมค่ะ
ขี้เข็บแมงงอดตอดเจ็บไข้เจ็บท้องเป็นโรคมาเรียตายได้ป่าได้โยมเด้อ
อืม
และพระทุกรูปอย่าแสดง
ค่ะ
นั่นแหละท่านจบนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกนั่นเป็นเรื่องของท่านเป็นของทางโลกแต่ทางธรรมท่านต้องมีทะเบียนทางโลกที่อยู่อย่างน้อย3ทะเบียนหนึ่งเกจิโลกทิพย์เขาตีทะเบียนให้เบิด
ค่ะ
สองเป็นเทพเจ้าแห่งเมืองมังบดคือหลวงพ่อมี
ค่ะ
เกจิกับหลวงพ่อมีเป็นฤาษีใหญ่เป็นฤาษีใหญ่ในโลกทิพย์กับหลวงพ่อมีเพราะว่าหลวงพ่อมีใบทะเบียนประกาศทางโลกทิพย์3ทะเบียนถ้าว่าแม่นฟ้าผ่าลงในนี้รถโยม
อืมค่ะ
มางางมา
ไปต่อติปูอืมค่ะ
ไปต่อค่ะ
ขึ้นไปเบิ่งเจดีย์พระอรหันต์พ่ออยู่หมองเขตของพระอรหันต์มาได้จ้ะ
ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะปู
มา
ไป
มันต้องเก็บ
นำหลังอาจารย์
คม
ผู้บุญมีไปค่ะพี่น้อง
มา
เออ
น้ำเด้อค่ะ ค่ะวันนี้ก็พาทีมงานมาลุยพี่น้องค่ะ
หลายสายง่ายพ่อ เอ้ย ลูกหลานจะมาหอดเด้อ
โอ้ก็
อันนี้พรพารวย
ค่ะ
สุพารวยสุนำโชค
ใส่ สุพารวยรุ่งเรือง
ค่ะ
อันนั้น
อัศวินค่ะ
อัศวิน
อัศวินเป็นผู้ยิ่งใหญ่
ค่ะอัศวินเป็นผู้ยิ่งใหญ่
จ้า
แล้วก็จะยิ่งใหญ่ต่อไป
จ้าใหญ่ใหญ่ก็ใหญ่ไป สั่งคัก ถือหลวงพ่อนี่ว่าคักบ่บัดนี้ มา
โอ้เขาป้าเขาดงไปแล้วพี่น้อง โอ้ทำไมโทรศัพท์มัน
ปีโศกนะคะพี่น้องค่ะอีก ช่องหนึ่งของทีมงานคนพระรวยนะคะ
ตามหลังไปพี่น้องตามหลังผู้ไปพี่น้องเออ
นำตัวดีตัวเด็ดฝากตอนที่เราค่ะพี่น้องค่ะ ทางด้านโชคลาภ
โอ้ วันนี้พา ขึ้นภูขึ้นผาพี่น้อง ขึ้นไปใส่ก็ค่ะปู
นี่มาเจดีย์ของพระสุปฏิปโนที่เพิ่นมรณภาพ
จ้ะ
เป็นพระที่มีชื่อเสียงที่สุดพาลูกพาหลานมากราบมาไหว้จ้ะ
จ้ะปู
มาขอพรขอบารมีได้
โอ้
นะ
นี่แหละค่ะพี่น้อง
วังตรงทางเด้อ ทาง
โอ้หอดแล้วพี่น้องหอดแล้ว
เรียกออกระวังซ้ายกับขวา ทางขวานี่หมื่นล้าน ทางนี่แสนล้านเรียกออกทางซ้าย
เอาแสนล้านตัวปู
แล้วแต่
ไปก่อนไปหาแสนล้านก่อนพี่น้อง
ข้างนั้นมีล้านค่ะ
ท่านนี้เอาแสนล้านพี่น้อง ไปน้ำปูนี่ละเฮาได้แสนล้าน
หลวงพ่ออนุญาตให้ขึ้นไทยถ้ำได้ทุกก้อนหินได้จ้ะ
เจดียังก็ค่ะปู
เจดีย์พระสุปฏิปันโน
เจดีพระสุปฏิปันโนค่ะพี่น้อง
เพิ่นสั่งไว้เพิ่นมรณภาพอยู่บนเขานี่
โอ้สาธุค่ะ ก็เป็นบุญ
จ้ะไม่มีใครมาพ่อดอก
โอ้ยไปกราบขอพรก่อน
กราบไปน้อย งามๆมีลาบรรจงกราบงามๆลูก กราบบรรจงอ่อนๆด้วยนะ ประจำบ่ถึงทำดิคนลาวกราบงามซะเด้อ คนพังคน
โอ้ยมุมนี้สวยมากเลยพี่น้อง
ทายตีทายถ้ำ ไม่ไกล พูดวัดสิพาไป
อืม
งามบ่
ค่ะ โอ้ซองแต่ที่ไปเห็นเลยเนาะปูเนาะ
โอ้ย วัดที่เห็นแล้ว
แต่แอดค่ะ FC ค่ะขอพรไปน้ำแอดเด้อพี่น้อง
ญาติโยมเบื้องรายการขอพรไปน้ำสาธุการอนุโมทนาบ่ได้มากก็เลยให้มีแต่ความสุขความเจริญจะเจ็บไข้ได้ป่วย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกพาภัยกระยายมีฟังแล้วก็รวย
สาธุ
ฟังแล้วก็เจริญ ข้างบ้านปลายชีวิตของโยม ของอาตมาพร้อม แล้วก็สิพาไปขอพรองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเพิ่นอยู่ในนี่ละ
กายขอพรด้วยกัน
นั่งนี่สิมีวาสนา ขอได้ บุญหลายสายเงาได้มากราบเพิ่นเพราะลูกหลานเจ้ามากราบเจ้าแล้วเพราะ ลูกหลานเจ้า มีซอยเส้น ซ้ำโซ่สร้างมาเด้อเพราะเงินให้ท้องล่มทับมันตายพอเด้อเพราะ
สาธุ
สาธุ
อย่าตายเด้อ
นะโม
บ่ตายดอกมันล่มทับซื่อ
สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อพ่อแม่ เดี๋ยวซ่อนเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำก็มา
จะบอกน้ำจ้ะ
อืม
นั่นที่ปีดัก อยู่ทั้งผู้ทั้งผากันยังพรพารวย อัศวินพารวยลงเรื่องพารวยก็หอบ
สุพารวย
กันมาขึ้นมาหาหลวงพ่อมีอยู่ทั้งตีนเขา
จ้ะ
สูงสุดของกุสินารายณ์จ้ะ
จ้ะ
ค่ะชัยนำโชคเด้อค่ะ
ใช่น้ำโซ่
ค่ะ
คือของหลวงปู่เปิดผู้มาสร้างวัด ผู้รวยนี่ล่ะ หลวงปู่มีตอนนี้ก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่ผู้รวยนี่ล่ะ
ค่ะสาธุ
ค่ะสาธุปู
เงินอยู่นี่ล่ะ อีกจักหน่อย สิพาประกาศพระโพธิสัตว์สองรูปมันอยู่ใกล้ๆนี้
มาปู
อยู่ใกล้นี่
ปูบ่เมื่อยบ่ค่ะ
จ้างกับบ่เมื่อยย่างฮอดบาดผมปากก็ฮอดบ่ติ่งเลยนี่
อืม
ลองเพลงกันอกหักซ้ำสองสองเพลงฮอดธาตุพุ่นพูน
<laughs>
บุญ ลองเพลงอกหักซ้ำสอง
อื
เพลงที่สองก็
ม อืม
ยิ้มงามเถอะเนาะสองเพลง
รอย รอยยิ้มจิ้มปนหันติปู
สองเพลงกูก็ยิ้มอยู่พุ่นแหละเหลือบ่มีคนที่สองกูหัวอาอยู่พุ่นเดียว
โอ้ มู
กูสร้างแต่
<laughs>
ตามอึ้งตามกบให้กูกินแล้วกูย่าน มองนี่ ง่าย
จ้าปู
ให้โชคปั่นจับว่าง
สาธ
โอ้
ุ
งามอีหลี
จ้ะ ให้โชคปั่นจับว่างแต่หลวงพ่อบนมีสิพาลูกพาหลานขออยู่ที่นี่จ้ะ
อืม
ค่ะ
นี่มองนั่งมาลั่งจ้ะ
ค่ะ
ไปว่างไว้ให้หลวงพ่อมีบ่ละจ้ะ
อืม
นี่ดง
หลวงปู่สิขึ้นมาอยู่นี่บ่ค่ะ
จ้า
ตอนคอ
ใกล้ๆสิขอพรรษาแล้วก็สิขอเลขสิพาให้พากันมา
ค่ะ
ค่ะ
นี่แล้วหลวงพ่อก็สิบอกให้ประมาณตีหนึ่งมันสิมาหลวงพ่อบอกปู่ย่านี่ตีหนึ่งพระก็จะมาบอกตีหนึ่งจ้ะ
อืม
ค่ะ
นะ
ไป
ตั้งจิตตั้งใจอยากขอหยัง นำพระองค์พระโพธิสัตว์ก่อนศักดิ์สิทธิ์ที่สุดบ่ได้เว้าเล่นมื้อนี้ฟ้าขาวคนนี้คนมีบุญมาก ทางเด้อจ้ะ
ไปไม่ดังเออเออเออ
มาลูกยางนะละ
แม่ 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 ลูกสาวจะมาแล้วแม่ ลูกสาวแม่นี่ คนว่าจะมาขอโชคขอพรขอสิ่งของคนต่อไปเลยนะ อธิษฐานได้ทุกคนจ้ะ อธิษฐานอธิษฐานโลดจ้ะ
อธิษฐานเอาก่อนพี่น้อง
เอาไปเอามันเด้อ
เอาพี่น้องเด้ออธิษฐานเอาเด้อ FC ค่ะ เดี๋ยวลงให้ส่องใหญ่เพิ่นนำก่อนเออ ถ้าส่องหน่อยๆเขาหลบมุมก่อนพี่น้อง
รถสะกอนเพื่อทั่ว
ส่องใหญ่เพิ่นสิบ่เห็น
จ้ะ
เอาพี่น้องค่ะ ขอพรไปนำกันค่ะพี่น้อง ขออย่างใดทุกอย่างประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้อง
ลองเบิ่งไหมว่าบ่เสียอาตมา
สาธุเด้อ เจ้าแม่กวนอิมบ่ปู่
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
กวนอิม
กวนอิม
จ้า
พระโพธิสัตว์กวนอิม
หลวงพ่อมีเป็นยังก็ได้มาผู้รวยแห่งนี้ก็พอว่าอีแม่พระโพธิสัตว์กวนอิมปุ่นงุ่มหนาอยู่ปุ่นปุ่นพอแอมบักหลามาแล้วก็เลยเอามาไว้นี่จ้ะ อันนี้ฐานใดนี่แหละมาเก็บทำอีแม่พอนอนอยู่ปุ่นมันมีใครสงสารมันจักเทีย100 ปี1,000 ปีก็เลยหลวงเพิ่นก็เลยประนำหลวงปู่มีมาเก็บทำเอามาซ่อนไว้นี่เพิ่นก็บอกให้เอามาไว้นี่เด้ เขาได้เอาขึ้นมาไว้ ใช่เลยจ้ะ นี่
รอยพระพุทธบาทบ่ค่ะปู่
แมน 2 เมตร 50ใหญ่ที่สุด
2 เมตร 50
นี่คือผู้รวย ลูกหลานสิมาขอโศกขอลาภขึ้นมาก็มาสิละ
น้ำต้นมะเขือม
ไป มาเรียมละ
ไปค่ะปู่
นี่มาเรียม หากินได้เด้อมาอยากมา หาหลวงพ่อ พามา อย่าป๋าถ้าอยากมีอยากหังหน่อยกูพาซอยโซดาอีหลีหน่อย
สาธุ
ซอยโซดาอีหลี ก็มันก็แต่งตัวบูมที่ตายกูก็ป้าดกูแต่งตัว นี่แหละคือเจดีย์ของปู่สุติปโนเพิ่นจ้า ลูกหลานได้มากราบมาไหว้ หนึ่งในล้านน่ะนี่ได้มากราบนี่หน่อย
จ้ะ
มี4 คนเท่านี้ในรอบปฏิพีนี่มากราบเพิ่นนี่ มี4 คนมีสอง YouTube เฮานี่เด้มากราบมาไหว้เพิ่นนอนหันหึเบิ่งเนี่ยผลสูงทำในตัวว่าพุ่นทำพูดนั่นเองพูดเลยพูดอ่ะจากเขายืนอยู่นี่พูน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 นี่พุ่น พูนผู้เพิงผู้ผาเพิงด้วยนั่น ผู้ผาเพิง ซ้ำกันพอได้นะเขายืนอยู่นี่ ไก่ทำไม
ผู้ผาเพิงพี่น้อง
พูนผู้ผาเพิง
พูนพูน ต้นไม้บังพี่น้องค่ะเอาเห็น
ไก่ ไปลงที่เดิมเด้อยังกลับขึ้นเพิ่งลงที่เดิมเด้อจ้าทั้งนี้
ไปค่ะลง
พุ่นได้ลงไปพุ่นได้พุ่นจริงพุ่นได้ จะพาไปลงกลับหมองเก่า
ย่ำเห็ดออก
มีญาติมีโยมทัดเสียพระเนจรคือพวกโยมมาส่องยูทั้งช่องยูทูบมาอธิษฐาน
จ้ะ
ถึกไปแล้ว18 ล้านละจ้า
โอ
ถือ้เท่าไหร่ก็ค่ะปู
18 ล้าน
ปา
18 ล้านเนาะค่ะที่มาของ18
ด
ล้านอยู่นี่เลยมันบ่ค่ะ
แม่นจ้ามาลองเบิ่งเด้อจ้า ทดสอบได้ลองได้ว่าจริงหรือเท็จตาว่าให้เว้าคำนี้เด้
ค่ะ ค่ะ
ให้ขึ้นคำนี้พร้อมเด้
ค่ะ
ตามเพิ่นเว้าไว้หั่นล่ะ
ค่ะที่มาของ18 ล้านเนาะปูเนาะ
จ้า ที่มา28 ล้านมาเว้าออกมาเฮ็ดเอามาทำเอา จ้า บาดนี้มานี่น้ำมนต์เพิ่นปู่สิสิทธิ์ให้ นะเพิ่นมาใกล้ๆ สิทธิ์ให้ไหม สิทธิ์มนต์ให้บ่หลายดอกมา
สาธุสาธุ
บ่ถือกล้องดอกที่
สาธ
นะ
ุ
จะจดนี่จะรวยรวยเบิด
สาธุ
สาธุ
ทุกคน
สาธุ
นับตั้งนี้เป็นต้นไป
สาธ
สาธ
ได้พอุให้ลูกให้หลานเจ้าร่ำรวย
ุ เอาพร้อมไปผ่าน FC น้ำในเด้อปู
อันนี้ให้ไป
สาธุ
ขายให้ไปตกหัว FC พร้อมจ้ะ
สาธ
สาธ
ทุกคนที่ฟัง
ุ
ุ
รายการซีซ่องนี่ให้รวยทุกคนนะจ๊ะผู้ใดบ่เบิ่งซ่องนี่อย่ารวยจ้ะ
สาธุ
สาธุ
สาธ
ให้มาเบิ่งซ่องนี่ค่อยรวยจ้ะ
ุ
สาธุ
สาธุ
เป็นธุรกิจล้มละลายก็ให้รวยเบิ่งซ่องนี่จ้ะ
สาธ
สาธุ
ุ
ไป
ลงเนี่ย
ไปเพิ่นเอาอย่าฟ้าวปูท่านเดี๋ยวขออยู่
เอาแม่เฮ็ดเอาติ มันพอกับเบิดธุระ
ขอก่อนพี่น้องนี่เด้อคาถาพี่น้องค่ะ ขออ่านพี่น้องเอาซูมให้ชัดๆ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอก็ไปอธิษฐานเอาพี่น้อง
สาธุได้ล่ะขอพรเอาหลายๆฝากก็บินขวบกันด้วยความรวยล่ะฝากก็บินขวบกันด้วย
ธุ
ได้17 นาที เอา โอเค